สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ถามไถ่กันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับเงินเยียวยาโรค lumpy skin ซึ่งก่อนหน้านี้ทางภาครัฐนะครับได้มีการทยอยมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาโรค lumpy skin ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็เป็นข้อมูลวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับก็มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน รายนะครับรวมวงเงินช่วยเหลืออยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทและเมื่อวานนี้ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ได้มีการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพิ่มอีก สิบสาม จังหวัดพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เงินเข้าแล้วก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ใต้คลิปนี้นะครับซึ่งก็ได้แก่หนึ่งนะครับเป็นจังหวัดชัยภูมินะครับโอนให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้ารายซึ่งก็มีวัวอยู่ที่แปดร้อยสิบสามตัว วงเงินกว่าสิบสี่ล้านบาท สองเป็นจังหวัดนครราชสีมารอบที่หนึ่งนะครับโอนให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบสามรายก็วัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ตัวรวมวงเงินกว่าสิบเก้าล้านบาทและก็รอบที่สองโอนให้พี่น้องเกษตรกรอีก สองพันแปด รายนะครับก็วัวอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวรวมวงเงินกว่าสามสิบเก้าล้านบาท สามเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโอนให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสิบแปด รายจำนวนวัวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสิบ ตัวก็รวมวงเงินกว่าหนึ่งร้อยห้าล้านบาทสี่เป็นจังหวัดยโสธรโอนรอบที่สองให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายจำนวนวัวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามตัวซึ่งก็มีวงเงินกว่าสองล้านแปดแสนบาทห้าเป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโอนรอบที่สามแล้วนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด รายจำนวนวัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวก็รวมวงเงินกว่าสามสิบเอ็ดล้านบาทและโอนเงินรอบที่สี่ให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่สามร้อยสี่สิบรายจำนวนวัวอยู่ที่สามร้อยหกสิบหกตัวก็รวมวงเงินกว่าแปดล้านบาทหกเป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับโอนให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด รายจำนวนวัวอยู่ที่ สี่พันสิบสอง ตัวรวมวงเงินกว่าเจ็ดสิบแปดล้านบาท เจ็ดเป็นจังหวัดมหาสารคามนะครับโอนเงินให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ที่จำนวน ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ รายจำนวนวัวอยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตัวก็รวมวงเงินกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทแปดเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับโอนเงินให้พี่น้องเกษตรกรที่สี่ร้อยรายจำนวนวัวอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบเก้าตัวรวมวงเงินกว่าเจ็ดล้านเจ็ดแสนบาทนะครับเก้าเป็นจังหวัดอุดรธานีโอนรอบสองให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่จำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า รายจำนวนวัวอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตัว ก็รวมวงเงินกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท สิบ เป็นจังหวัดตากนะครับโอนรอบที่สองให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ ห้าสิบสอง รายจำนวนวัวอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ตัว ซึ่งก็รวมวงเงินกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท สิบเอ็ด เป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับโอนเงินให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ สองร้อยสิบ รายจำนวนวัวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ตัวก็รวมวงเงินกว่าสี่ล้านแปดแสนกว่าบาท สิบสอง เป็นจังหวัดสุพรรณบุรีโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่จำนวน สี่ร้อยห้าสิบสาม รายจำนวนวัวอยู่ที่ หกร้อยสาม ตัวก็รวมวงเงินกว่า สิบเอ็ดล้านแปดแสนกว่าบาท สิบสาม เป็นจังหวัดตราดโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ สาม รายจำนวนวัวอยู่ที่ สาม ตัวก็รวมวงเงินกว่า หกหมื่นหกพัน บาทและเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็มีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรจำนวนอีก ห้า จังหวัด ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดเลยโอนรอบสองให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ สี่สิบสี่ รายจำนวนวัวอยู่ที่ สี่สิบเก้า ตัว รวมวงเงินกว่า แปดแสน กว่าบาทนะครับสองเป็นจังหวัดนครพนมโอนรอบสองให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ สิบแปด รายจำนวนวัวอยู่ที่ ยี่สิบ ตัวก็รวมวงเงินกว่า ห้าแสน กว่าบาทสามเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูโอนรอบสองให้กับพี่น้องเกษตรกรจำนวนอยู่ที่ แปด รายจำนวนวัวอยู่ที่ เก้า ตัวรวมวงเงินกว่า สองแสน กว่าบาทสี่เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโอนรอบสามให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ สิบสอง รายจำนวนวัวอยู่ที่ สิบสอง ตัวก็รวมวงเงินกว่า สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับห้าเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ หนึ่ง รายวัวอยู่ที่ หนึ่ง ตัวก็รวมวงเงินกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบนี้นะครับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนยืนยันว่าจะเร่งมีการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรครบภายในเดือนเมษายนนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ